ผมจะมองไม่เห็นอนาคตจากพรรคเพื่อไทยเลย วันนี้พรรคเพื่อไทยก็ขายทักษิณอย่างเดียวนะ ถ้าไม่มีทักษิณพรรคเพื่อไทยมันก็แตกมาตั้งนานแล้ว วันนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีอะไรชัดเจนสักอย่างนะ แต่เป็นพรรคที่มีความพร้อมมากที่สุด มีโอกาสที่จะแลนสไลด์มากที่สุด แต่หลังจากแลนสไลด์แล้วกูก็ไม่รู้ว่ามันจะตั้งรัฐบาลแล้วมันจะดีหรือเปล่า จะมีการศึกอุตลุดแย่งชิงเก้าอี้กันหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วันนี้ผมอยากเห็นความชัดเจนว่านี่ใครคือผู้นำพรรคตัวจริงของเพื่อไทย ผมว่าเผลอๆนะ คุณชัชชาติอาจจะอยู่ไม่ครบเทอมก็ได้ ทนเสียงเรียกร้องประชาชนไม่ไหว คุณชัชชาติกระโดดลงมา เล่นสนามใหญ่แล้วก็เดินชิงเก้าอี้นายก วันนี้คุณชัชชาติจึงทำงานหามรุ่งหามค่ำ แล้วจะสร้างมาตรฐานใหม่กับนักการเมืองไทยด้วยนะเลยเชื่อวันนี้คุณชัชชาติทำแล้วจะสร้างมาตรฐานใหม่ว่า วันนี้คุณเห็นว่าคุณชัชชาติทำงานไม่กี่วันเนี่ย มีแต่เสียงชื่นชมบนหน้าจอมีแต่ชัชชาติไม่มีประยุทธ์ไม่มีประวิตร เห็นไหม มวยเป็นคนละชั้น รัฐบาลทำมา8 ปีไม่มีคำชื่นชมมีแต่เสียงด่าทุกวัน แต่วันนี้คุณชัชชาติมาอยู่ไม่กี่วันคุณดูนะ ชัชชาติออกข่าวตลอดเวลา ขนาดไปพายเรือยังเป็นข่าว <laughs> ให้ชัชชาติบอกจะไปพายเรือดูขยะขยะหายเกลี้ยงเลยครับ แต่ประยุทธ์สั่งไว้เท่าไหร่แล้วบอกว่าเนี่ยภายใน2 ปีจะทำให้คลองแสนแสบน้ำใส ใสยังครับ ถึงบอกว่ามวยเป็นคนละชั้น วันนี้ผมบอกเลยผมฟันธงแล้วนาทีนี้นะ ถ้าเลือกตั้งเดี๋ยวนี้นะ เลือกนายกด้วยนะ ชัชชาติมาเต็งหนึ่ง อยากได้อุ๊งอิงเป็นนายกคุณอุ๊งอิงมีอะไรอ่ะนะบอกถ้าไม่ใช่ลูกทักษิณ ถ้าคุณอุ๊งอิงไม่ใช่ลูกคุณทักษิณจะมีโอกาสได้เป็นหัวหน้าครอบครัวป่ะ อันนี้คือสิ่งที่ผม อึดอัดมากเลยครับ ทำไมนะครับทำไมเพื่อไทยไม่สร้างพรรคที่เป็นของประชาชน บุคลากรพรรคทั้งหมดไม่มีปัญญาแล้วไงที่จะก้าวขึ้นมาเป็นหัวหน้าครอบครัวทำไมต้องไปเอาเด็กคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นผู้นำพรรค ประเทศไทยเราเล่นกันแบบนี้เหรอ วิ่งถามว่าให้คุณบอกคุณอุ๊งอิงนี่เขามีผลงานอะไรบ้างวิสัยทัศน์อะไรบ้าง ถ้าระหว่างอุ๊งอิงกับพิธาผมเลือกพิธา เพราะว่าอย่างน้อยคุณพิธาก็ได้ทำงานการเมืองมาระยะหนึ่งผมยังเคยเห็นเขาอภิปรายในสภาผมยังเห็นเขาทำงานนะครับ แล้วผมอยากลองพิธามากกว่าอุ๊งอิง เพราะผมกลัวแล้วว่าอุ๊งอิงมาจะเป็นแบบคุณยิ่งลักษณ์ อยู่ดีๆก็ บุญหล่นใส่ได้เป็นนายกประเทศนี้นะ คุณเห็นว่าคุณยิ่งลักษณ์นะครับ ไม่ได้ว่านะคุณก็เห็นอยู่ว่าตอนคุณยิ่งลักษณ์บริหารประเทศมันเป็นยังไงนะ คุณยิ่งลักษณ์บริหารไม่เป็นคุณเห็นไหม ถูกต้มถูกหลอก เด๋อด่าคนด่ากันตลอดสมัยก่อนกูก็เห็นนะครับ แต่เพียงแต่ไอ้คนมาใหม่ปัจจุบันนี่มันสู้ยิ่งลักษณ์ไม่ได้ คนก็เลยคิดถึงยิ่งลักษณ์ขึ้นมาแล้วแต่วันนั้นนะคุณเห็นไหมว่าผู้คนเขาไม่เอาคุณยิ่งลักษณ์เพราะคุณยิ่งลักษณ์บริหารประเทศไม่เป็น การบริหารประเทศเอาชนะคุณยิ่งลักษณ์มันโคตรจะหมูเลยนะ เพราะคุณยิ่งลักษณ์นี่ประสบการณ์ทางการเมืองไม่มีอ่อนด้อยประสบการณ์มากเลย ใช่ไหม แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยครับ เราได้นายกคนใหม่มาเนี่ยห่วยยิ่งกว่ายิ่งลักษณ์ <laughs> เห็นไหมแล้วคุณยังจะเอาประเทศกลับไปจุดเดิมเลยครับ ทักษิณเลือกใครมาคนนั้นจะเป็นเทวดาหรือไงไม่ใช่นะเว้ย เพราะยังไงอ่ะ ก็ไม่ใช่คุณทักษิณบริหารเองนะคุณทักษิณเลือกคุณสมัครมา คุณทักษิณเลือกคุณสมชายมา คุณทักษิณเลือกคุณยิ่งลักษณ์มาประเทศเป็นอะไรขึ้นมาคุณเห็นไหมครับ วันนี้คุณทักษิณอาจจะเลือกคุณอุ๊งอิ๊งมาอีกทีเพราะเป็นลูกตัวเอง แต่ผมเชื่อว่าภายในพรรคเนี่ยวันนี้หลายคนอึดอัดเรื่องนี้นะ หลายคนอาจจะโหนคุณอุ๊งอิ๊งนะ คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นคนที่น่าสงสารมากเลยนะในอนาคต วันนี้คุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอะไรเพราะบารมีพ่อนะไม่ใช่บารมีตัวเองนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะไม่ค่อย happy กับสิ่งที่ผมพูดวันนี้เท่าไหร่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าพูดหรอกนอกจากมาร์คพิทบูล ถามเรื่องคนนี้ที่คุณบอกคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคุณลองบอกด้วยว่าอะไรที่คุณเชื่อมั่นคุณอุ๊งอิ๊งจะสามารถนำพาประเทศนี้ได้ หนึ่งคุณอุ๊งอิ๊งเป็นเด็กสองเป็นผู้หญิงประสบการณ์น้อย คุณว่าจะมีคนในประเทศนี้หลายคนจะยอมให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นสุภาพสตรีเบอร์หนึ่งเหรอ คุณอุ๊งอิ๊งจะปกครองทหารได้เหรอ ยิ่งเป็นลูกคุณทักษิณด้วยนะยิ่งเสียวด่าเข้าไปใหญ่เลยนะ ครับชนชั้นสูงจะยอมรับให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นสุภาพสตรีเบอร์หนึ่งของประเทศนี้ไหม ผมถามแค่นี้ดีกว่า การเอาคนหนุ่มขึ้นมาบริหารประเทศนี่ยังยากอันนี้เอาผู้หญิงอีกต่างหากประเทศนี้คุณก็รู้อยู่แล้วว่ามันกดขี่ผู้หญิง ผมเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเป็นนายกไม่รอดแล้วกันนะ ผมนึกว่านี่ผมเชียร์นะหมอชลน่านนู่นเลยเป็นหัวหน้าพรรคเลย อย่างน้อยแกก็อยู่พรรคนี้มานานแล้วก็เล่นการเมืองตามระบบวันหนึ่งก็ก้าวไปเป็นหัวหน้าพรรค วันหนึ่งหมอชลน่านไปกับคุณสุทินก็ได้ คุณโจ้ยุทธพงศ์ก็ได้ หรือใครก็ได้ที่อยู่กับ เพื่อไทยมานานๆสร้างให้เป็นสถาบันดีครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีก็เอาใครก็ไม่รู้เอาใครไม่รู้เดี๋ยวจะไปเอาอะไรคุณเศรษฐาอะไรใช่ไหมครับ เฮ้ย เพื่อไทยไม่มีน้ำยาเลยครับไอ้คนที่เล่นการเมืองอยู่เพื่อไทยมาอย่างยาวนานเนี่ยครับไม่มีปัญญาขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ไม่มีปัญญาที่เป็นนายกเลยครับมึงเล่นการเมืองมาขนาดนี้มึงเล่นการเมืองมา7-8 สมัยเนี่ยมึงไม่มีปัญญาเป็นนายกหรือไงวะ ต้องไปเอาเด็ก ที่ไม่มีประสบการณ์มาเป็นนายกเหรอ พรรคเพื่อไทยจะแตกก็ดู วันนี้นะยุบสภาผมไม่รู้จะมีคนออกจากพรรคเพื่อไทยเท่าไหร่ ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยบอกเอาอุ๊งอิ๊งเป็น ตัวแคนดิเดตชิงนายกนะผมเชื่อเลยจะมี ระดับเก๋าเกมออก จะลาออกจากพรรค เพราะกูเล่นการเมืองไปก็ไม่มีประโยชน์เล่นการเมืองอะไรเล่นเพื่อทักษิณเหรอเล่นเพื่อครอบครัวทักษิณเหรอ กูไม่มีสิทธิ์เป็นนายกใช่ไหมต้องตระกูลทักษิณเท่านั้นต้องทักษิณเป็นคนเลือกเท่านั้นเหรอครับแค่นี้ก็พังแล้วจะบอกให้ แต่วันนี้คนไทยส่วนใหญ่นะ มันไม่มีสมองไง วันนี้เขาบ้าอุ๊งอิ๊งก็อุ๊งอิ๊งไปนั่นถามอ่ะผมเพิ่งถามไงทำไมคุณเลือกอุ๊งอิ๊งไหนบอกมาเลยอุ๊งอิ๊งมีอะไรดี ไม่ใช่คุณอุ๊งอิ๊งไม่เก่งนะครับ เขาก็เก่งระดับนึงนั่นแหละแต่ถามว่าถ้าเขาไม่ใช่ลูกคุณทักษิณเขาจะมาถึงวันนี้หรือเปล่า คิดข้อนี้กันด้วยนะ วันนี้การบริหารประเทศนะ มันต้องการคนที่เก่งจริง มีประสบการณ์นำพาประเทศชาติรอดและต้องได้รับการยอมรับด้วย ไม่ใช่ไปได้รับการยอมรับเพราะว่าเป็นลูกคุณทักษิณนะเว้ยประเทศกูชิบหายมามากพอแล้วนะ วันนี้ไอ้แลนสไลด์ก็พูดกันเนี่ยนะ กูไม่รู้จะแลนสไลด์อย่างสไลด์ไปแล้วยังไงต่อครับถล่มทลายหรือว่าประเทศชิบหายอีกรอบนึงว่าเกิดความขัดแย้งแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันหรือเปล่า ปัญหาวันนี้นะคุณรู้ว่า วันนี้ใครก็ได้มาเป็นนายกแหละเพราะคุณประยุทธ์มาเป็นนายกไง คุณประยุทธ์แพ้ไม่ได้คุณยิ่งลักษณ์ คนที่คุณยึดอำนาจมาเนี่ยการบริหารงานคุณประยุทธ์สู้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณประยุทธ์มานะครับ แล้วบริหารงานได้ดีกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย เพื่อไทยก็ตายแล้ว แต่เผอิญคุณประยุทธ์มาแล้วบริหารงานได้แย่คุณยิ่งลักษณ์ไงคนเรียกหา ตระกูลชินวัตรให้กลับมาครับ ปัญหานี้ที่คนวิ่งหาเพื่อไทยเพราะรู้แล้วว่าวันนี้ทหารบริหารประเทศได้แย่มากห่วยมาก ก็เลยนะเอาดีกว่าถ้าเทียบกันนะระหว่างให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกกับคุณประยุทธ์เป็นนายกเนี่ย คุณเลือกใครเอาเนี่ยตอบเลยไหม ถ้าคนเลือกประยุทธ์มากกว่านะคนก็ลืมเพื่อไทยไปแล้ว แต่วันนี้ที่คนไม่ลืมเพื่อไทยเพราะอะไรว่าคนที่ปฏิวัติยึดอำนาจเพื่อไทยมาเนี่ยบริหารงานได้แย่กว่าเพื่อไทย แค่นั้นแหละ วันนี้พอคนที่จะมีแคนดิเดตที่เป็นกูก็ไปตัดสินเขาอีกประเทศก็เลยขาดแคลนคนที่เป็นนักการเมืองก็ต้องไปวนไปลากกับตระกูลชินวัตรมาเล่นอีกครับ ผมพูดตรงๆวันนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบเราแต่ผมก็ช่วยไม่ได้ว่ะ นะครับ ผมคิดของผมแบบนี้ ถ้าใครจะเถียงผมจะเถียงด้วยเหตุผลนะอย่าเถียงด้วยอารมณ์นะ คุณประยุทธ์อยู่มา 7-8 ปีเนี่ย บริหารไม่ได้เหนือคุณยิ่งลักษณ์เลยนะ ผมแย่เวก วันนี้เพื่อไทยเนี่ยกำลังจะเดินกลับไปสู่จุดเดิมๆนะเฮ้ยประเทศนี้ไม่ใช่ของตระกูลชินวัตร และคนเราเนี่ยวันนี้ให้คุณก็เลิกบ้ากันได้แล้วนะ เมื่อไหร่คุณจะช่วยกันสร้างประชาธิปไตยนะ ถ้าคุณยังอะไรก็อุ้งอิงอุ้งอิงก็คือ ประชาธิปไตยคือตระกูลชินวัตรสิ คนอื่นบริหารประเทศนี้ไม่ได้นอกจากตระกูลชินวัตรใช่ไหมคุณจะเอากันแบบนี้จริงเหรอวะ เฮ้ย แล้วนักการเมืองหัวแก่หัวงอกหัวดำทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในพรรคเนี่ยไม่มีปัญญาเลยที่ก้าวขึ้นมานะ ฮะ ผมพูดอย่างนี้ผมหวังดีกับพรรคเพื่อไทย ผมอยากให้มีพรรคการเมืองที่เป็นของประชาชนจริงๆไม่ใช่สมบัติของตระกูลใดตระกูลหนึ่งนะครับ ประเทศนี้เป็นของทุกคนนะเว้ยไม่ใช่ของตระกูลชินวัตร ทำไมหาคนที่เก่งกว่านี้ไม่ได้หาคนที่เก่งกว่าประยุทธ์มันง่ายมากเลยนะวันนี้ประเทศเราเนี่ย เผลอๆคุณประยุทธ์เป็นนายกได้ใครก็เป็นนายกได้ คนในพรรคเพื่อไทยไม่มีกล้าพูดแบบผมหรอกครับ ก็กลัวขัดใจขาใหญ่เดี๋ยวจะไม่ได้ลงเลือกตั้ง แต่ผมบอกแล้วผมไม่ได้ต้องการจะเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย ผมอยากใช้ชีวิตผมอย่างสงบนี่แหละ ถ้ามีรัฐบาลดีๆผมก็สบาย ใช่ไหมถ้ามีรัฐบาลเฮงซวยกูก็ต้องเหนื่อยมานั่งด่าทุกวันทุกวันนี้ ดังนั้นวันนี้อย่าเพื่อไทยอย่าหลงทางนะครับ ไอ้ที่คนเขาจะเลือกทักอุ๊งอิ๊งนี่เขาไม่เลือกอุ๊งอิ๊งเขาเลือกทักษิณไงแต่ทักษิณมันเป็นไปไม่ได้วันนี้เราต้องถึงเวลาเมื่อไหร่ครับที่ เพื่อไทยจะเลิกขายคุณทักษิณทักที ทำไมไม่ขายความเป็นเพื่อไทยนะครับ ทำไมจะต้องเอาทักษิณมาขายนะครับ ผมเชื่อคุณอุ๊งอิ๊งมาบริหารก็เหมือนเดิม การเมืองไทยก็วนอยู่ที่เดิม มีคนฟังผมเนี่ยแล้วก็เอาไปรายงานผู้ใหญ่ในเพื่อไทยพี่มาร์คด่าเพื่อไทยอีกแล้ว <laughs> มึงนี่แม่งเพชรทูลอย่างเดียวเลยนะ มึงฟังแล้วมึงคิดดิว่ากูด่าหรือกูกำลัง พูดให้โดยเหตุผลนะกูไม่ได้ด่านะ ผมใช้เหตุผลนะ ในการนำเสนอผมไม่ได้ด่าเพื่อไทยเลยแม้แต่คำเดียวนะเว้ย